มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องฟีบ้าฟีลี่
เย่
ลี่ลี่
ฮ่าฟีนฟาร์พาเที่ยว
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแล้วนะคะกับช่องฟีฟ้าพาเที่ยว
เย่วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
มาอยู่ที่รีสอร์ท
รีสอร์ทอะไรเอ่ย
รีสอร์ทปลา
เกาะ นารอบโฮมสเตย์เนาะแล้วเรามาดูตรงนี้กันครับ
เย้
โอ้โห นี่เป็นปลาที่พูดเพราะที่สุดแล้วครับนี่คือปลาอะไรกันลูก
ปลาครับ
ปลาคาร์ฟ
ปลาครับ
อะไรกันลูก อ๋อน้องห่วงนอน โอเคครับอ่าเดี๋ยวนี้เราจะมาให้อาหารปลาคาร์ฟกันนะครับเราจะมาดูว่าปลาคาร์ฟเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวนะครับพี่พีชจะให้เราดูนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้ตัวเท่าไหร่ได้ครับแบบนี้ครับ
กินไปเลยได้หิวดิกินไปเลย
อ๋อแต่อ๋อไม่ได้ขายแต่ถ้าขายน่าจะเป็นพันนะครับ โอ้โห โอ้โหนี่ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากครับนี่อย่างน้อยๆตัวนึงมีกิโลกว่าแน่นอนครับบางตัวเป็นสองสามกิโลครับ โอ้โหพี่ฟินพี่ฟิน พี่ฟินระวังพี่ฟิน โอ้โห
วางมันกัดขา
โอ้
มันกัดมาสวยที่นี่
มีทั้งปลาคาร์ฟมีทั้งปลานิล อันนี้นี่อันนี้สีแดงๆนี่ปลาอะไรครับเอ้า
ก็มี
ผมชอบดีปลาได้นี่บ้าง
แล้วก็มีกุ้ง
ปลาตะเพียนเหรอ อ๋อ ดูดูครับเยอะมากครับปลาคาร์ฟรู้ปลาทับทิมครับแต่ละตัวครับนี่ปลาคาร์ฟแดงๆทั้งนั้นครับนี่ พี่ฟินให้อาหารเลยพี่ฟินเอ้ย นี่นะครับที่นี่ใครๆมานี่
สวัสดี
ตัวใหญ่มากครับแต่ละตัวครับ ดูดูตัวโน้นครับ เดี๋ยวไป โอ้โหปลาตัวใหญ่มากครับโอ้ยใครอยากจะมาเที่ยวที่นี่นี่มาเลยครับนี่บรรยากาศก็ดีครับที่นี่มีที่นอนให้มีสามห้องนอนนะครับที่นี่ราคาคืนละเท่าไหร่นะครับ
สิบบาท
สิบบาทโอ้โหถูกมากเลยแดเนียล <laughs> คืนละแปดร้อยครับราคาไม่แพงครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่พักเนาะแต่ว่าตอนนี้พี่ฟินให้อาหารปลาก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ
ไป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 
โอ้โหตอนนี้พี่ฟินกำลังมายืนดูอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีโนด้วยโอ้โห ต้องดูต้องดูไกลๆครับต้องดูไกลๆว่ามันใหญ่แค่ไหนครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาดูกัน โอ้โหสูงนี่ผูกไว้กับต้นไม้โน่นครับโอ้โห ผูกไว้ที่ยอดมะพร้าวครับ โอ้โหนี่มีกลัวเริ่มกลัวครับในข้างในนะครับที่เรามาดูตรงนี้มีปลาเต็มหมดเลยครับนะฮะปลานี่มีตรงนี้น้ำมันก็จะไหลปลาก็จะที่นี่ที่นี่ใครที่มาเที่ยวนะครับก็มีบริการปลาด้วยนะครับย่างให้เรียบร้อยเลยและที่สำคัญนะครับปลาจะไม่คาวครับ ที่นี่นะครับปลามันเพราะว่าน้ำมันไม่ขังครับ โนโนโน เราจะมาแกว่งแบร์ฟุตบอลกันนะครับเราจะดูว่าโนนี่เนี่ยจะยาวตรงไหนนะครับ
เล่นกระจาย
พี่ฟินจะลองเล่นดูใช่ไหมดูว่าพี่ฟินจะเสียวแค่ไหนเรามาดูกัน ลงมาเลย โอ้เกือบถึงป้าป้าเลยด้วยความยาวมานี่เลย ยาวใครที่ไม่เคยขี่โนยาวๆมาที่นี่เลยครับ ทีนี้นะฮะนอกจากเล่นโนสบายใจแล้วเรายังสามารถดูปลาคราฟนะฮะบรรยากาศดีมากเลยเนาะพี่ฟินเนาะดูพี่ฟินโอ้โหเกือบถึงป้าป้าเลยพี่ฟิน <laughs> กาลิกีกาลิกีกาลิกีโอ้ <laughs> โอ้โห โอเคเดี๋ยวพี่ฟินเย้ โอ้ย <laughs> มาดูว่าน้องฟินดาวจะกล้าเล่นไหมเอาซูซี่เริ่มหนึ่ง
ดูห้องพักกันนะคะ
โอเคอันเราไปดูไปทางนี้เลยพี่ฟินทางนี้เลยเอาฟินดาวไป ไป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 ดูห้องพักไปดูห้องพักไป
ไปเล่นน้ำอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องพักก่อนเราไปดูห้องพักก่อนไปย่องเดินเลย
ไป
ไปเลยเออไปเลย
เลย นี่นะคะตอนนี้ เขาก็กำลังนั่งกินนะคะนี่เหมือนเด็กนักเรียนเลยค่ะ เด็กนัก <laughs> วันนี้เรียนปอนอนะคะ วันนี้แปลกๆนะคะคนโตนี่พี่โตเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพี่ฟิน
ยังใส่ชุดปอนอเลย
พาไปดูห้องพักกันเลยพี่ฟิน อ๋อมีคนละหมาดอยู่นะครับงั้นเราไปดูกันช้าๆนะครับ โอ้โหห้องพักนะครับ อือ
สวยมากหนูจะนอนตรงนี้
สอง เฮ้ยมีสองชั้นเหรอ ไปไปดูชั้นสองสิโอ้โห โอ้โห นี่เรามาเจอผู้ชายคนนี้อีกแล้วครับเขาเป็นใครอะเนี่ยฮะ
พ่อของพี่ดาวพ่อของพี่คืออับดี
โอ้โห โอ้โหตรงนี้คลาสสิกมากเลยครับ
รู้สึกหนูครับ
ตรงนี้ก็เปิดไฟตรงไหนนี่
นี่ก็คือวิวอ่ะตรงนี้ค่ะ
โอ้ตรงนี้มีไฟโอ้โห ไฟนี่บรรยากาศโรแมนติกมากเลยครับเนี่ยฮะ เป็นเหมือนกับเขาเรียกกลดนะครับเป็นกลดคลุมเหมือนกับเป็นมุ้งครับทีนี้นอนข้างบนตรงนี้นอนได้สบายเลยครับ
แต่ว่ามันร้อนไหม
มีพัดลมมาลูกมีพัดลมชั้นสองเนาะ
ยุงจะมาไหมอ่ะ
ยุงเหรอฮะเรามีกลดนี่ฮะกลดนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าผึ่งแล้วมันจะเป็นที่นอนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ
อ๋อ
ที่นอน
มาดูครับ
โอ
หนู้ มีปลาตัวนี้ด้วยนะคะ
โอ้นู่นนะครับอือ
ดูอับเบกลิกอง
เรา
กอง
เดี๋ยวเราเราไปดูเราไปดูปลาตัวใหญ่ดีกว่าครับมีปลานิลตัวประมาณสองกิโลปลาทับทิมไอปลานิลประมาณตัวสองกิโล
เมื่อกี้เราดูแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวโซฟีนอ้าวไม่ใช่โซฟีนเนี่ยครับ <laughs> อ้าว <laughs> ครับโซฟีนทำไมดูโตเร็วจังเลย <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเรานอนพักที่นี่เนาะห้องก็สวยบรรยากาศก็ดีเดี๋ยวเรามาดูคืนนี้เราปิ้งย่างกันเนาะ
ตันอะไรคะ หนูคือเด็กเล็กแก่เย้
เอ้ย
หนูอยากไประบายสี
อ๋อพี่ฟินอยากไประบายสีเนาะงั้น
หนูซื้อสีมาแล้วเดี๋ยวหนูจะระบาย อยากไปเล่นน้ำอยากไปเล่นน้ำด้วย
โอเค โอเค
จะไปเล่นน้ำ
ได้ได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูเล่นน้ำกันโอเคโอเค
โอ๊ยเจ็บ
พี่ฟินบอกคือตอนนี้เราจะเอาปลานิลสองตัวเนาะตัวสองกิโลนะครับและทีนี้เจ้าของบ่อเขาจะเป็นคนทอดให้นะครับ เราเราจะมาดูว่าปลานิลตัวละสองกิโลเนี่ยขนาดไหนได้ครับ
คุณป้าคะกระเป๋าสีน้ำเงินอยู่ตรงไหนแล้วคะ
กระเป๋าสีน้ำเงินไม่รู้เหมือนกันลูกเดี๋ยวไปดู
เอ้าตลก
ไปดูอยู่ตรงนั้นแหละบุญอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดนะครับ ดู โอ้ตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้โหตัวเดียวครับ
ขาวกันเพ่นะซ้ำตัวเดียว
งอนเลย
มามันแตก ตุ้มแตก
ความที่มันใหญ่ด้วยความที่มันใหญ่ครับ
จริงๆถ้าตัวนี้เป็น
โอ้ไหนลองจับช่วยเลยดิครับจับช่วยเลยดิครับ
ถ้าบังลงไปคลุกในน้ำได้เลย
โอ้ตัวเดียวครับโอ้โห ตัวนี้น่าจะกิโลกว่าสองกิโลถึงไหมครับ
ประมาณโลโลเจ็ดได้
ประมาณโลเจ็ดนะครับโอ้โห เดี๋ยวคืนนี้เราจะย่างตัวนี้กันนะครับโอเคแล้วก็เยินคืนนี้ครับ ดูความใหญ่นะครับดูความใหญ่นะครับโอ้โห อืม กว้างกว่าฝ่ามือผมอีกครับโอ้โห อ๋อนี่ปลาอบปลาเผาอบโอ่งครับปกตินี่เราจะเจอแค่ไก่อบโอ่งครับวันนี้เรามาดูปลาเผาอบโอ่งเขาว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับวันนี้คืนนี้เราจะกินปลาเผาอบโอ่งครับโอ้โห ไฟแดงเถือกเลยครับ ปังแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะปลาที่เราซื้อมาเมื่อกี้สองตัวครับ ตัวหนึ่งสองกิโลหนึ่งอีกตัวหนึ่งสองกิโลสองครับนี่ดูดูความใหญ่ที่ดูกันเมื่อกี้ครับ
เราซื้อไหนครับผมซื้อไหน
เราซื้อที่นี่เลยครับใครที่มาไม่มีปลามานะครับอยากจะกินเนี่ยมากินที่นี่ได้เลยครับที่นี่คืออยู่ที่ เอ้า
เกาะนารอบ
เกาะนารอบนะครับกว่าจะตอบมานะโอ้โหผมรอกันนานมาก <laughs> เกาะนารอบโฮมสเตย์นะครับเขาบริการ ปลาเผาอบโอ่งนะครับซื้อปลาที่นี่แล้วเขาทำให้เรียบร้อยหมดเลยครับ สบายมากครับที่นี่ใจดีมากครับแล้วปลานะฮะเขาบอกว่าไม่คาวครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาชิมกันดูนะครับเมื่ออบโอ่งเสร็จนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องถามผู้ชายคนนี้ครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ
ครับ
ครับ
สบายครับโอเค
ครับอย่างเดียวใช่ไหมครับ <laughs> ผู้ชายคนนี้ไม่หลวมเลยครับครับล้วน นี่ฮะตัวที่เอาไปก่อนแล้วนั้นสองกิโลครับนี่สองกิโลเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูครับคืนนี้ว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ
เป็นกันเองมากครับ เป็นกันเองมากครับที่นี่ครับผม
เป็นกันเองนะ
มาเลยครับมามามาเยอะๆเลยครับผม
มาเยอะๆนะครับ
ต้องจองก่อนนะครับเพราะที่นี่จะ
แทบจะไม่ว่างเลยแทบจะไม่ว่างแล้วนี่ผมก็ได้วันนี้วันเดียวเองครับ
ว่างบ้างไม่ว่างเออ ครับ
ที่จริงว่าจะจองสักสองคืนครับแต่คืนเดียวก็ไม่ว่างครับ